เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โหเรียบร้อยหายไม่รอดฮะ สั่งว่าไม่รอดก็ต้องไม่รอดครับ โอ้โหมีเคียวว่ะไม่ได้ไม่ไหวเนาะมีเคียว เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อย โอ้โหเพื่อน มาดิน้องมาดิเรียบร้อย เรียบร้อยครับฝันดีฮะ ใครเกิดเอรันดอร์ยอดเยี่ยม เรียบร้อย กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู เรามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม RoV อีกแล้วใช่ฮะ RoV ตลอดฮะ และซึ่งวันนี้ผมเล่นเป็น carry ตำแหน่ง Violet ครับ ตำแหน่ง carry Violet ใช่ sup ฝั่งเราก็โอ้อีชา เหรอ โอเค ช่างมันเถอะก็พอได้อยู่หรอกมั้งโอเคมาเราจะมายืนเล่นแบบ เหมือนว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีแท้งกันแล้วกันใช่เกมนี้ถ้าไม่มีแท้งเลยเราจะเล่นยังไงฮะซึ่ง ตัวที่ผมเลือกมาก็คือ Violet ครับผมนะ เป็นตัวที่ตีไกลอยู่ระดับหนึ่งและขาไม่ตายด้วยใช่ขาไม่ขาตายด้วย ฝั่งตรงข้ามก็มีเหรอครับเป็นนี่เยอะแยะเยอะแยะ โอเค Violet ก็ถือว่ายืน trade ได้ผมนะ trade ได้มาก trade ได้เอาแล้วไอ้พวกนี้ใส่กันแล้วทุกคน เศษกับพามานี่ฮะปัวเข้าไป เราคือ skill ไกลกว่าครับพานี่ฮะถือว่าต่อทามินี่ได้ เรื่อยๆฮะ ผมบอกได้ว่าเรื่อยๆเรื่อยๆ เอา ไปแล้วครับผมนะคุณเพน ใส่กันไหมได้ฮะได้ ถ้า trade ได้ฮะ trade ไหว trade เอาไหมล่ะคุณคาเปนี่อ่ะ เรา trade ไหวอยู่นะครับผมว่า โอเคเขาไปเก็บเลือดนะครับ <laughs> เดี๋ยวโอเคมาพูดปกตินะพูดปกติ แม่ยังร้อนคลิปที่แล้วไม่หายเลยทุกคนนะครับอะไรเนี่ย พอ เล่นปกตินะ อย่าฝืนตัวเองมากนี่ฮะใส่เลยฮะมาดีครับมาดีครับ เราไหวฮะยังไงเราก็ต้องไหวอยู่แล้วอ่ะตัวเรา ลูบูเท่ากับสู้ไม่ไหวฮะ เจ็บๆไปครับ สโลไป โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ยิงไปเลยฮะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ยิงฮะยิง โอ้ ทำไรครับ ทำไรครับพ่อหนุ่ม ขังได้ไหม อ๋อทัน สวยงามครับ โอเค ถือว่าเราใช้ได้ฮะจังหวะนี้ เพราะเพื่อน ยิงเลยครับผม ยิงเลยครับไม่โดนโอ้โห โอ้โหยิงเลยครับพ่อหนุ่มโอ้พระเจ้าช่วย ใส่เลยครับคุณลิปโป้ โอ้โห ตีมี่ถือว่าเล่นดีมากเล่นแบบใส่เดี่ยวเลยอะ วิ่งมาใส่เราเลยทุกคน ยิงครับยิง มาดิครับใส่ได้หมดนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห คาเฟนี่เขารวยกว่าเราครับผมง่ายๆเราไม่น่าไปเลยเมื่อกี้ สวยงามครับ
Oh shit. Here we go again.
ชิบหายนะ มาดิครับมาดิสวย สวยงาม ชิบหายละ โอเค ยิงฮะยิงอู้ไม่ตาย เอ้ยเลือดน้อยมากเลยทุกคน สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ทุกคนเลือดน้อย ไอ้ลูบูโอ้โหลูบูจังหวะนี้ ชิบหายละ โอ้ยตีมี่คือเขาน่าจะเล่นเป็นมั้งครับตีมี่ตัวเนี้ย ดูดิฆ่าไป7ตัวแล้ว <laughs> กูว่า carry มีเครื่องนวลตอนเนี้ย <laughs> carry ฝั่งนู้นฆ่ามีเครื่องเฮีย เจ็บๆไป ยิงฮะ เรียบร้อยครับมึงสายพันธุ์ assassin เหรอฮะ กูจริงจังมากกับมึงเลยนี่ สัตว์ทำเป็นหงทำเป็นห้าวขอยาบหน่อยเหอะ อ๋อเดี๋ยว โอ้โหไม่นะ เรียบร้อย สวย สวยครับสวย มาได้ราศีของเราแล้ว ฟิกเลยโอ้โหครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเดียวทีเดียว เรียบร้อยครับ ในป้อมก็ไม่เล่นฮะ ทำไรทันไหมล่ะทันไหมทันไหมไม่ทันนะดีไว้ เรียบร้อยสวยงามขอค่าหน่อยอยู่เนี่ยรำคาญมาตั้งนานแล้วโอ้ พ่อหนุ่มเอ้ย ไม่ทัน นึกว่าจะตุยเย่ซะแหละ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ครึ่งหลอด โอ้ สวยครับเพื่อน ตอนนี้คือเจอยุ้ยคือมันน่ารังเกียจมากตัวยุ้ย แม่งยิงผมกับตุยทุกคน ยิงไม่อยากจอด้วย ยิงฮะยิงสวยต้องระวังยุ้ยผมนะระวังยุ้ยอย่างเดียว หยบ skill ยุ้ยให้ได้ฮะ เรียบร้อยเป็นไง บอกแล้วว่าเราบุกยากผมนะมียุ้ยอ่ะ เอาไหมล่ะลูกโอ้ลงมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไม่ทัน <laughs> เอาแล้วด่ากันนะจังหวะนี้ เคีย โหเรียบร้อยหายไม่รอดฮะ สั่งว่าไม่รอดก็ต้องไม่รอดสิครับ คุณมารอดนี่ผมเสียหายนะครับ เรียบร้อยครับเจ็บๆไป ขอเดียวฮะ ขอไอเลนนี้อย่าพังไม่งั้นขี้เกียจฟาร์มคลิป3คลิปก่อนทุกคน เอาไหมเอาไหมลูบูสักหน่อยไหมกับเนี่ย สักหน่อยไหมลูบู จบแล้วพ่อหนุ่ม มันจบแล้ว ยิงไปก่อน It's over คือมันจบแล้ว โอ้โหมาแล้วจังหวะนี้แทงเราไม่ใช่แทงนี่ ป่าเราฮะ รอเขาเฉิดฉาย มาวุบรอมันหอนปัวเกือบตุยเอาตุยเอ้ยค่าก่อเกิดได้ฮะ โอ้โห โอ้โหมีเคียวอ่ะไม่ได้ไม่ไหวเนาะมีเคียว เรียบร้อยจ้ะ โอเคโอเคโอเคตีมี่ไปกลับบ้านแล้วนะตีมี่กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ผมเห็นตีมี่กลับบ้านแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โหเพื่อน มาดิน้องมาดิเรียบร้อยจบได้จบได้ไหม จบได้เพื่อนจบได้ รอกิ้งฮะรอกิ้งใส่อีนิน จะมาไหมล่ะถ้ามาผมฟิกใส่เลยนะ เรียบร้อย ไม่ถึงว่ะ เรียบร้อยครับฝันดีฮะ ใครเกิดเอรันดอร์ยอดเยี่ยม เรียบร้อย ทัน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 7 วิ7 วิมาดิคลิปโอเคสวย สวยสวยจบจบจบ โอ้กูชนะอีกแล้วโอ้เกมนี้มัน โอ้ยเกมเนี้ย คือไม่ตึงมากเลยทุกคนนะเงียบมากคนเกมเนี้ยตึงมาก คือ มันเป็นเกมที่แบบโอ้ยอยากพูดคำหยาบเยอะๆเลยทุกคนนะ แต่ก็นั่นแหละพูดได้แค่แม่งแม่งอะไรน่ะ มันเป็นคำผุดติดปากแล้วพอนั้น โอ้โหเป็นเกมที่แบบจริงจังมากคือแบบไม่ตึงชิบหายแบบโอ้กูชนะได้ไง พลาดละพูดอย่างว่าชนะได้ไงครับ แม่งโคตรลุ้นทุกคนแถมเกมนี้ผมแทบจะปล่อยจอยด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวนี้พูดความในใจออกมาก่อนนะคือ หนึ่งเลยคือไม่ คือจะโทษ sup ก็ไม่ได้นะซื้อ sup มันก็ทำหน้าที่ของมันอ่ะคือมันพยายามแบบเปิดแบบอะไรนี่แหละ แต่มันการ carry ไม่ได้ใช่ผมรู้อันเนี้ยผมก็พยายามสอนพวกเองแต่ว่าพยายามยืนอยู่หลังนะแต่ตานี้มันยืนอยู่หลังไม่ได้ทุกคน ตีมี่แม่งบุกมาเลยทุกคน คือตีมี่บุกมาปุ๊บหลังโล่งเลยทุกคนเพราะว่า sup เรากันไม่ได้เลยใช่ โอ้ย เป็นเกมที่แบบโคตรลุ้นทุกคนนะโอเคผม MVP เขาไม่แปลกฮะและดูฝั่งตรงข้าม MVP ทุกคนนะ11นะ คือฝั่งตรงข้ามเขาลงตัวมากเลยทุกคนนะ ยกเว้นแต่ไอ้ ฟาร์มกับไอ้ฟาร์มกับออฟฝั่งตรงข้ามที่เหลือลงตัวเลย sup เก่งฝั่งตรงข้าม carry ฝั่งตรงข้ามคือมันเสียเปรียบคือหนึ่งเลยคือมันยิงใกล้ฮะมันแรก คือมันเปิดก่อนด้วย carry ฝั่งตรงข้ามนะมันโดนแก้เยอะอันนี้ผมพอเข้าใจ มีฝั่งตรงข้ามถือว่าเล่นดีมากครับเล่นดีจริงๆเติม damage เก่งด้วย sup ฝั่งตรงข้ามนี่ผมว่ามันควรจะ MVP ด้วยสนะ sup ฝั่งตรงข้ามนะ โอ้โหถือว่าฝั่งตรงข้ามถือว่าเล่นลงตัวมากเลยไอ mage carry และก็ sup นะส่วนป่ากับ off ฝั่งนั้นก็นั่นแหละนะตามสภาพ ส่วนฝั่งเราก็ถือว่า โคตรร้องไห้เลยคือที่แรกหยิบลิปโป้มามันน่าจะเอามาแทงหรือเปล่านะใช่น่าจะเล่นแทงใช่น่าจะเอามาแทง โอ้นึกว่าจะแพ้